นั่งคุยอะไรกันคะ
ไปไหนมา มาถึงก็เดินเข้ามาในนี้เองเลย
คุยอะไรกันคะ
มีอะไร มีอะไรเล่าให้ฟังหน่อยดิ เฮ้ย
หันหน้าหนีเหรอ
เฮ้ยมีอะไร
ไม่อยากคุยด้วยกับป๊าใช่ไหม อยากคุยกับป๊าป๊า
มีอะไรนะกระซิบกระซิบ ฮะอะไรนะ อืมอืม
อะไรมีความลับอะไรกันสองคนนี้
อืม อะไรวะ
ความลับอะไรกันคะ
อืม หายใจลดหูทำไมล่ะ
ความลับกับป๊าป๊าเหรอ
อืม <laughs> เคยดมหายใจลดหูไหม ฮืดฮืดอยู่นะฮือฮือ
โอ้โห
เกาคอ
ไปไหนมาไปไหนมา ป้าตามเหรอ
มันไป ฉี่อย่างเดียวนะไม่อึ
ป้าตามป้าตามก็วนหนึ่งเหรอ
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
อะไรนะไปคิดบอกกันเลย
เฮ้ย
โอ้ไปคิดบอกป๊าป๊า
นั่งเหี่ยวเหี่ยว มีอะไร อืม
โอเลี้ยงไม่ต้องไป